สวัสดีค่ะ พบกับ vivy by vivy Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูเห็ดสมองวัวกันค่ะ สวัสดี เจ้ากวางน้อย อ้าว หนีเลย เขาพูดภาษาไทยหนีเลยอะ ทุกคน วีจะพามาดูเห็ดสมองวัวนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นู่น เห็นไหม เพียบเลย เอ้าห้า นี่ห้าอีกอันหนึ่ง ไม่เห็นเล็กๆ แต่ไม่กินนะคะ อันนี้ที่สวีเดนเขาจะไม่กินกันนะ จะเป็นเห็ดพิษ แต่ว่าที่ฟินแลนด์ก็คือ ถ้าทำเป็นเนี่ยก็คือยังกินได้อยู่ ทำเป็นก็คือต้องต้มประมาณ สี่ถึงห้า น้ำ น้ำละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ มาดู เห็นไหมทุกคน โอ๊ยโอ๊ยมืดมืด เห็นไหม แดดแรง สมองวัว เหมือนสมองวัวไหม ไปดูอันโน้น ใหญ่มาก ทุกคนดู นี่ นี่ นู่นแฟด ใหญ่มาก เดี๋ยวจะแกะให้ดูหนึ่งอันนะ ลอง อุ๊บ จะไม่จับนะคะ นี่ โอ้ย กองเบี้ยว เห็นไง เหมือนคล้ายๆเห็ดหูหนูนะ เนี่ย เนี่ย จะคล้ายๆเห็ดหูหนู เนี่ย แต่คือมีพิษสะสม เราจะไม่กิน ทุกคน เห็นไหม เห็นไหม เยอะมาก คือวิตั้งใจจะมาหาเห็ดอีกตัวหนึ่งนะ จะเป็นเห็ด เห็ดเมอเรียว แต่ว่ามันไม่มี มันมีแต่เห็ดนี้ อย่างเงี้ย นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมอ่ะ เงา อืม อืม อุ้ย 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 เห็นไหมคะ นู่น นู่น ใหญ่มาก อย่าไปยุ่งกับมันเนาะ แต่อันนี้ใหญ่มากดูทุกคน ดูมันพยายามขึ้น <laughs> ช่วยมันหน่อย เอานี้ออก เอานี้ออก ทุกคนดู ขอแงะหน่อยนะ แงะไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อมันก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นเห็ดพิษ อู้ อู้ <laughs> ใหญ่มาก เทียบกับนิ้ววี่นะ ฝ่ามือนึง โอ้ยนิ้วงอ โอ้ยทัดมันอีก ว่าจะไม่ทัดละ ใหญ่มาก ไปดีกว่า นี่ทุกคน เห็นไหม เห็นไหม ป่าจะแบบนี้ จะขึ้นในป่าลักษณะที่ เขาตัดต้นไม้แล้วประมาณ ก็คือตัดต้นไม้แบบว่าตัดนานแล้วตัดแบบว่ามีเศษกิ่งไม้เก่าๆผุๆพังๆอยู่มันจะชอบขึ้นดีมากเลย มันจะเป็นลักษณะเดียวกับเห็ดเมอเรียวที่จะขึ้น มันก็จะชอบขึ้นลักษณะป่าแบบนี้เหมือนกันนะคะ เราก็เลยมาหาตรงนี้ แต่ว่า เห็ดที่เราหามันไม่มี มันมีเห็ดพิษแทน อดเลยนี่ small one อืม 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 เยอะมาก เหนื่อย นี่ทุกคน อันนี้ดำปีเลย โดนแดดเผา ดำปีเลย โอ้ อันนี้ดำกว่า ดำปิดปีเลย ดูเยอะมากเลยนะ มันเต็มป่าเลยนะ คือเดินไปก็เจออะ โอเคค่ะ เราไปเก็บผักกันต่อเนาะ เข้าป่า